สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับ แฟน คลับอาจารย์แอดคารามาย รวมทั้งแฟนคลับใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาครับ แต่มีบางคนนี่ ฟังอาจารย์พูดไม่รู้เรื่อง เห็นเขาบอกว่า
พูดไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่ติดตาม
อาจารย์ว่าอาจารย์พูดช้าๆเนิบๆพูดภาษาไทยชัดเจน เขาบอกว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง ติดตามไม่ได้
อาจารย์ก็บอกว่า โอ้ลงมาจากไหนครับอ๋อไม่ติดตามหรอกอันก็ขอให้รวยแล้วกันนะ ไม่ติดตาม นะ อาจารย์ก็พยายามพูดภาษาคนแล้วนะครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ติดตามโอ้ไม่เป็นไรก็ไม่ติดตาม แต่อาจารย์ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ สักวันหนึ่งเห็นของอาจารย์พอใช้ได้ก็คงจะติดตามเองนะครับ กดไว้เถอะครับติดตามไม่เสียหลายหรอก เพราะอาจารย์มีของดีเยอะแยะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง อาจารย์ก็พยายามชี้แนะยัดเยียดให้อยู่นะครับ อย่างสูตรนี้ที่จะนำเสนอเนี่ย ล่างมาแน่ เข้ามา17งวดติดๆงวดที่แล้วท่านก็คงจะเห็นสูตรแล้วล่ะลองไปค้นดูในวิดีโอเก่านะ อาจารย์ก็เลยนำมาเน้นมาย้ำให้ด้วยความเป็นห่วงว่า อาจจะลืมสูตรนี้ไป แต่สูตรนี้อาจารย์ชอบนะบอกตรงๆว่าชอบ กับหลายๆสูตรที่โพสต์ให้ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องการทำสูตรนะครับ บางครั้งอาจจะดูหลายสูตรเยอะไปแต่ว่าตั้งใจฟังให้ดีอาจารย์ก็จะบอกว่า ให้เก็บสูตรไว้ถ้าวันดีคืนดีมันเดินต่อนะเราก็ได้ทองคำอยู่ในมือนะครับ บางทีอาจารย์ชี้แนะมากไปก็อาจจะไม่เข้านะ แต่สูตรนี้อาจารย์ดูแล้วก็ชอบนะ ที่จะให้ดูต่อไปนี้ครับ ถ้าฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรครับ ให้พยายามถามคนข้างๆดูว่า อาตมาพูดอะไรนะครับ อ๋อไม่ใช่อาตมาสิ อาจารย์แอดครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกดแชร์ด้วยครับ อาจารย์ก็ไม่มีของดีอะไรนะ มีแต่ตัวเลข ที่เห็นอยู่นี่ครับ คิดว่าพอจะมีประโยชน์นะที่คำนวณได้ออกมาใกล้เคียง แต่ผลออกบางครั้งอาจารย์จับผิด ตัวบ้างอะไรบ้างแต่บางครั้งก็จับถูกก็รวยกันไป ก็ทำหวยมา ประมาณ30 ปีนะช่วยคนก็ได้เยอะแต่บางครั้งอาจารย์ดวงซวยบางช่วง ช่วยคนตั้งใจจริงๆแล้วบางคนก็ไม่ถูกนะ อย่างให้91ชุดเดียวเนี่ยมันออก19นี่เขาก็ไม่ถูกเลยนะ อาจารย์เคยให้ห้อง VIP นะครับ เห็นไหมครับชุดเดียวแค่กลับตัวเขาก็ไม่กลับ เวรของ อาจารย์แท้ๆครับ อันก็มาดูเลขต่อไปครับชุดนี้อาจารย์ชอบนะ จะให้ดูครับ ใครที่ฟังไม่รู้เรื่องที่มาอคติก็ คอมเมนต์ให้มันน่าฟังน่าอ่านนะครับคนอื่นเขาต้องการกำลังใจที่ดีครับอย่างอาจารย์เหมือนกันครับ ถ้ามาแบบเกะกะละลานนะก็ ให้มาบ่อยๆครับเดี๋ยวก็ถูกหวยเองนะครับ นะ แล้วก็รูดซิปปากก็ด้วยนะครับ ให้ดูอย่างเดียวและแอบจำไว้ และแอบติดตามอาจารย์ก็ไม่ว่านะครับ โอเคนะครับ ป่านนี้มันนั่งมอง ตาโตแล้ว
เอ๊ะ มันมีของดีด้วยหรือเนี่ย
มีครับแต่ว่าไม่รู้มันจะเดินต่อหรือเปล่า อาจารย์ก็อยากจะให้คุณอยู่เหมือนกันนะ คุณบอกคุณฟังผมไม่รู้เรื่องนะ ไม่เป็นไรครับ ฟังให้มันรู้เรื่องและคุณก็จะได้เงินนะครับ ไม่สมัครไม่เป็นไรครับอาจารย์ให้ฟรีนะครับ คุณชื่ออะไรนะชื่อปราชีอะไรเนี่ย ฮะเมื่อกี้อาจารย์อ่านชื่ออยู่ ชื่อปราชีเอ๊ะแปลกๆนะคนชื่อนี้
ไม่ใช่ปลาชี พูดผวน
อ๋อครับผมพูดผิดไปครับ งวดที่1ครับเด่น5กับ8เนี่ยมันออก18นะครับ อาจารย์เอาข้อมูลมาให้ดูครับแต่อาจารย์ไม่รู้ว่า มันจะเดิน ต่ออีกกี่งวดนะ สูตรทุกสูตรมันมีวันหมดแรง เหมือนคนอายุมากขึ้นน่ะ มันก็แก่ก็เหี่ยวเหนียงยาน นะครับ โอเคครับ งวดที่3ครับเด่น2กับ5ออก4 5ครับ งวดที่4ครับเด่น4กับ7ออก1 7นะครับ ดูเข้าใจไหมครับดูตัวใหญ่ๆนะครับอาจารย์พยายามจะเน้นให้ดูครับ ครับ เข้าใจไหมครับ Are you understand แน่ไว้ พูดภาษาอะไรเนี่ยเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องอีกงวดที่5ครับเด่น9กับ2ออก29นะ ไอ้น้องนะ รู้เรื่องไหมน้อง งวดที่6ครับเด่น4กับ7นะพี่นะออก70นะพี่เอ้ย70นะ งวดที่7ครับเด่น3กับ6นะเจ๊ ฟังรู้เรื่องไหมครับเจ๊ ออก69มา6นะเจ๊ งวดที่8ครับเด่น3กับ6ออก23นะฟังออกไหมป๋า ออก23มา3งวดที่9ครับเด่น6กับ9เข้าใจไหมครับนี่ที่พูดเนี่ยครับ ออก79ครับมา9อาจารย์ก็พยายามจะพูดให้เข้าใจนะ มันบอกว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ติดตาม
โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็มาติดตามเองครับอาจารย์ไม่ว่าวันที่11ครับเด่น5กับ8ออก83นะครับ คนที่เข้ามาดูมาเล่นหวยครับจงทำใจไว้ด้วยถือว่า ไม่ถูกก็จนนะครับไม่ถูกก็ผิดไม่รวยก็จนนะ แต่ถ้าข้อมูลดีๆดวงดีชนโครมก็ให้ ได้ตังค์ใช้นะคุณ เจ้ามือถึงกลัวชิบหายเลยเนี่ย นะ บาทละ500เนี่ย นะร้อยละ50,000นะ ทำเป็นเล่นไป ตั้งใจฟังดีๆนะครับแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภ มีก้อยมีข้าวเหนียว อิ่มหนำสำราญ นะครับ วันที่14เด่น7กับ0ครับออก5 7นะครับ วันที่15เด่น2กับ5ออก8 2นี่เป็นเลขล่างนะครับ ฟังให้เข้าใจนะครับ เลขเยอะไหม2ตัวมาตัวเนี่ย ไม่เยอะนะครับ ถ้าเยอะนี่ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะครับวันที่16วันที่17เด่น6กับ9ออก3 6งวดที่แล้วนี่ไงมา6เนี่ยอาจารย์ก็โพสต์สูตรอยู่นะ เห็นทนโทษเลยวันที่18เด่น5กับ8 five and eight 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 เนี่ย แหมครับ งวดที่18คือวันที่17 มกราคม 2565 นะครับพี่น้องครับ กรุณาฟังอย่างตั้งใจนะครับ ฟังให้ดีๆและจะมีโชคครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อาจารย์พยายามที่จะโพสต์ในสิ่งที่ กว้างแล้วก็บีบไอ้แคบลงมา บีบไอ้หน้าเขียวเลยนะครับ แคบลงมาถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับให้ไปหาพระ ที่เขานั่งทางในให้มันแม่นนะครับอาจารย์คำนวณจากสถิติ จากการออกรางวัลย้อนหลัง คำนวณได้ถึง100 200งวด300 450งวด แต่ว่าเดินหน้าเนี่ย ต้องวัดดวงครับอาจารย์มั่นใจว่าบางสูตรต้องเข้านะ บางสูตรนี่มั่นใจแล้วมันไม่เข้า ก็ปล่อยมันไปครับมันไม่รักดี งวดต่อไปอาจารย์หาให้ใหม่ไม่ต้องกลัวครับ เลขดีๆมีอยู่กับอาจารย์เยอะแยะครับ คุณมาถูกทางถูกช่องแล้ว ไม่มั่วนะครับแต่ทั่วถึง ทั่วถึงคือให้ทุกคนนะไม่จงเกลียดจงชัง ไม่ว่าไม่อะไรทั้งนั้น มาดีดีกลับ มาร้ายก็ดีกลับครับ อายุเยอะกันแล้วทำดีจะได้ดีกันนะครับทำชั่ว ก็ได้ชั่ว แต่ขอให้มีความดีเข้าในหัวใจบ้างนะครับ โอเคครับ พบกับ ตอนต่อไปได้ครับยังมีอีกเยอะแยะ หวังว่า จะให้พวกท่านถูก3ตัวตรง เลขท้าย2ตัวบนล่าง ความปรารถนาดีมีอยู่ไม่มากครับแค่นี้เอง และจะนำพาไปสู่การซื้อลอตเตอรี่ เพื่อจะได้ถูกรางวัลที่1นะแบ่งมาให้อาจารย์บ้างครับ อาจารย์เป็นคนที่ ชอบเงินนะครับไม่ค่อยเกลียดนะเงินนี่ชอบ เหมือนกับทุกท่านแหละครับใช่ไหมครับ โอเคครับ ฟังรู้เรื่องไหมครับเนี่ย สงสัยอีตานั่นมานั่งฟังอยู่เนี่ย มายังไง โอเคครับ วันนี้จะทำให้หลายวิดีโอครับเพราะ มีสมาธินิ่งครับ มาอยู่อีกที่หนึ่งเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้ว ที่เป็นหนองน้ำใส่กระมัง เลี้ยงแหน่ไว้ครับมันดูไม่เรียบร้อยละเกียดละกะแต่จากที่หนองน้ำมันไร้ประโยชน์ครับ เอามาใช้ให้มีประโยชน์ โอเคครับ